โลโล อันนี้จะเป็นการเตรียมวัตถุดิบนะ การเตรียมวัตถุดิบก็ วัตถุประสงค์หลักๆเลยก็คือมีวัตถุ ทำให้วัตถุดิบเหมือนกัน ทั้งสายการผลิตและเหมาะสมต่อการแปรรูปต่างๆ คุณสมบัติในการเลือกวัตถุดิบก็คือเลือกทางกายภาพ ก็จะมีพวกสีเนื้อสัมผัส ผิววัสดุ ผิววัตถุดิบ แล้วก็มีรูปทรงและพวกน้ำหนักขนาดรูปร่าง หน้าที่ของมันก็คือกลิ่นรส ไม่มีตำหนิ แล้วก็การเจริญเติบโต ก็คือ ซื้อตามสัญญาโตเท่านี้ ซื้อได้เวลาเท่านี้ทำนายอายุการเก็บรักษาว่าเก็บได้นานเท่าไหร่ แล้วก็ ยืดอายุฤดูการเก็บเกี่ยว ต่อไปก็ การทำความสะอาดวัตถุดิบ การทำความสะอาดวัตถุดิบวัตถุประสงค์หลักๆเลยแยกสิ่งเจือปนที่เกิดอันตรายต่อสุขภาพและไม่ยอมรับจากผู้บริโภค อันดับต่อมาก็สำคัญเหมือนกันก็คือควบคุมปริมาณจุลินทรีย์ และปฏิกิริยาเคมี ที่มีผลต่อกระบวนการ ในการแปรรูป ของผลิตภัณฑ์นั้นๆ การทำความสะอาด ก็ ขั้นแรกเลย ก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายของเครื่องจักร ก็คือห้ามมีเศษหินเศษเหล็ก แล้วก็เพื่อป้องกัน การเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ที่ติดมากับวัตถุดิบ สิ่งเจือปนที่ติดมาก็จะแยกหลักๆก็คือ พวกโลหะ แร่ธาตุพืชสัตว์สารเคมีต่างๆ ก็คือเครื่องตรวจโลหะนี่จะเป็น Metal Receptor แล้วก็ ไอ้พวกสิ่งปนเปื้อนทั้งหลายเนี่ยห้ามพบเจอในการผลิตเลยทั้งสิ้น เพราะมันเชื่อมโยงกับกฎหมายที่ สามารถเอาผิดได้ ผู้บริโภคสามารถฟ้อง ได้ กระบวนการในการทำความสะอาดก็คือ ต้องแยกสิ่งเจือปนให้ได้อย่างสมบูรณ์ ระบบและอุปกรณ์ ต้องออกแบบเพื่อป้องกันการปนเปื้อนจากภายนอก หรือน้ำที่ล้าง ผิวของวัตถุดิบต้องอยู่ในสภาพดี หลังการแปรรูปการล้างออกมา หลีกเลี่ยงความเสียหายของผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดนั้นต้องหลีกเลี่ยง แล้วก็ความเข้มข้นของน้ำทิ้งต้องอยู่ในระดับต่ำก็คือ มีความสะอาดในน้ำทิ้งแล้วก็ปริมาณน้ำทิ้งต้องน้อย เพื่อประหยัดงบในการบำบัดน้ำอีก แล้วก็ นี้ก็คือพวกตาราง อาจารย์ ไม่ค่อยเน้นอันอื่นอะอาจารย์เน้นแค่ บอกว่าประมาณ4อย่างเนี่ยที่สำคัญ ก็คือพวกผิวตรวจสอบยังไง แยกยังไงขนาดรูปร่างสี ก็คือ ถ้าตรวจสอบพวกผิวนี่ก็ คนงานที่แยกอะต้องใช้คนงานก็คือคนงานต้องแยกตลอดจะมีคนงานมาเปลี่ยนทุกๆ2ชั่วโมง ขนาดก็ใช้ตะแกรงก็เดี๋ยวไปเข้าไปในเรื่องต่อไป ก็คือมันจะปนเปื้อนอะวั ปนเปื้อนอะได้ง่ายพวกหินพวกอะไรอะปนเปื้อนได้ง่ายในวิธีนี้ ข้อเสียมันนะ แล้วก็ รูปร่างก็จะเป็นพวกแผ่นดิสมีรูก็พวกกลมๆพวก มีเหลี่ยมมีอะไรพวกเนี้ยแยกเป็น รูปร่างออกมา แล้วก็หลักการสะท้อนแสงก็จะเป็นของสี หลักๆมีประมาณนี้ต่อไปจะเข้าไป จุดที่ปนเปื้อน ก็คือ ปนเปื้อนในทุกจุดการผลิตเลย ตั้งแต่เข้าจนถึงคลังเก็บสินค้าเลย ที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาก็คือจะเป็นนกเข้ามาทำรังในโรงงาน อาจารย์เลยให้ บริษัทนั้นใช้ CLA ใส่ในอาหารนกเพื่อให้นก มันไข่ออกมาแล้วก็ไม่ฟักตัว ก็คือไข่ฝ่อนั่นเอง โดยทั่วไปการทำความสะอาดก็แบ่งได้เป็น2ประเภทคือทำแบบแห้งสะอาดทำความสะอาดแบบแห้งแล้วก็ทำความสะอาดแบบเปียก ความสะอาดแบบแห้งเลย Dry cleaning ขั้นอันแรกก็คือการใช้ตะแกรง ก็คือจะมีแบบ2แบบก็คือตะแกรงหมุนกับตะแกรงร่อน ตะแกรงหมุน <coughs> ตะแกรงหมุนก็คือเนี่ย แยกเป็น2ขนาดก็คือมี เข้าไป2ขนาดเลย จะปั่น ล้างทำความสะอาดข้างในแล้วแยกออกมาได้เล็กและใหญ่ ต่อไปตะแกรงร่อน ก็คือจะมีเนี่ยลักษณะก็จะเป็น ใหญ่ลงมาเล็กลงเรื่อยๆก็แยกตามขนาดออกมาเรื่อยๆ ใช้พวกอุตสาหกรรมร่อนแป้ง จะใช้เนี่ยจะใช้การสั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆหล่นลงมา ตามขนาดมัน การทำความสะอาดแบบแห้ง เมื่อกี้จะเป็นการแยกนะแยกขนาดขอโทษที เมื่อกี้เป็นการแยกขนาดต่อไปการทำความสะอาดแบบแห้งก็คือ การพ่นด้วยลม ก็คือจะใช้ความแตกต่างของความหนาแน่นและนิยมแยกสิ่งที่มีน้ำหนักมากกว่าวัตถุดิบ ก็คือมีลมพ่นเป็นข้าวอ่ะก็คือข้าว เนี่ยใส่ข้าวลงไปเนี่ย ตรงเนี้ยก็จะเป็นฟางออกมา ตรงเนี้ยก็จะมีข้าวเพราะ ข้าวมันหนักกว่า เอ้ย ใช่ข้าวมันหนักกว่าฟาง เลยออกมาตรงนี้เป็นลมเป่า นี่จะใช้ลมเป่าจะได้ทั้งสองทาง เนี่ยที่ออกมาก็จะมีขนาดเล็ก <coughs> เล็กกว่า ก็คือแยกข้าวกับฟางหรือว่าข้าวกับอะไรต่างๆทั้งหลาย ส่วนมากจะใช้วัสดุ ในวัตถุดิบที่แห้ง เพราะอันเนี้ยถ้าเปียกชื้นก็ความหนาแน่นมันก็ต่างกันแล้วใช้ไม่ได้การทำความสะอาดแบบแห้งแบบใช้แม่เหล็ก ก็คือ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ดูดแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กเอาไว้ดูดจับเหล็กในลายการผลิตที่ไหลมาเรื่อยๆวัตถุดิบไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆแต่เนี่ยข้อเสียก็คือเมื่อปนเปื้อนมากจะต้องทำความสะอาดบ่อย ก็คือแล้วก็มันจะดูดแค่แต่เหล็ก ไอ้พวกหินพวกอะไรมันจะไม่ดูดในเนี้ย อันนี้ต่อไปจะเป็นเครื่องที่ ทันสมัยขึ้นมาหน่อยคือ Metal Shark BD อะไรเนี่ย มันจะเป็นอาหารเข้ามาตรงนี้จะเป็นสนามแม่เหล็ก ตรวจหินได้ตรวจเหล็กได้ ได้ทุกอย่างแล้วก็ จะมี ที่ตรวจวัดอุณหภูมิก็คือพวกอย่างสมมุติว่าเป็นอาหารแช่แข็งเงี้ยผ่านเข้ามาลายผลิตก็ต้องอุณหภูมิเท่านี้ตลอดถ้ามีอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเครื่องก็จะเตือน เครื่องนี้จะ ใช้ส่วนมากจะใช้กันประมาณ3ชุดต่อรายการสายการผลิต1สาย ก็คือจะตรวจ3ครั้งเพื่อความแน่นอนเลย ต่อไปการใช้หลักการอื่นก็พวกใช้ไฟฟ้าสถิตใช้รังสี X ส่วนมากจะเป็นพวกใช้ ตรวจหาก็คือตรวจหาพวกสิ่งแปลกปลอมในเนื้อเงี้ยเนื้อแช่แข็งเราไม่สามารถตรวจสอบได้ก็คือมันอยู่ข้างในเนื้อหรือว่าอยู่ ใต้เนื้อ อะไรประมาณนี้ ก็คือตรวจสอบได้ยากก็จะหาโดยการใช้รังสี ต่อไปก็จะเป็นการใช้แบบขั้วไฟฟ้าแยก คล้ายๆแบบ มันจะมีแรงไฟฟ้าสถิตน่ะดูดหน่อยนึงหน่อยนึงในพวกที่มันเป็นแบบ ลักษณะเป็นแบบ เหล็กเป็นอะไรหน่อยอย่างเงี้ยก็จะดูดออกมาแล้วก็เป็นวัตถุดิบที่ เราต้องการแยกออกไป โดยใช้กระแสไฟฟ้าสถิต ต่อไปการทำความสะอาดแบบเปียก ก็คือ จะมี การแช่การพ่นละอองน้ำการทำความสะอาดแบบปล่อยลอยแล้วก็ใช้อุลตราโซนิก และก็การกำจัดน้ำออก <coughs> จะเป็นขั้นตอนสุดท้าย คือกำจัดน้ำออก ต้องทำก็คือต้องทำให้มันแห้งนั่นแหละ การแช่ ใช้เมื่อมีดินติดแน่นเช่นหัวมันพืชหัวที่อยู่ใต้ดินอะไรประมาณเนี้ยทำความสะอาดยาก ก็จะใช้พวก น้ำ ที่ผสมคลอรีนเพื่อใช้ฆ่าเชื้อและก็ฆ่าดินที่ติดอยู่ตามซอกตามขั้วหัวของผลไม้ การพ่นละอองน้ำ ก็คือจะมี วัตถุดิบเนี่ยอยู่บนเนี่ยไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยตัวนี้ก็จะเป็นหัวฉีดพ่นลงมาเรื่อยๆ แล้วกิ้ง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 เพื่อให้มันทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึง แล้วก็ การพ่นละอองน้ำที่มีแบบน้ำฉีด ก็คือ เนี่ยข้างในเนี่ยก็จะเป็นน้ำฉีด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 เข้ามา นี่ก็จะกิ้ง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 ไหลลงมา นี่จะเห็นอันนี้จะเห็นชัดก็คือเนี่ยเป็นท่อน้ำฉีด ฉีดในวัตถุดิบ ที่เป็นพวกขิงพวกข่าพวกพืชหัวอย่างเงี้ย ก็เลยกิ้ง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 อันนี้ถังก็จะหมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็วัตถุดิบอะไรออกมา ต่อไป ทำความสะอาดแบบปล่อยลอย จะเป็นลักษณะที่แบบว่า เนี่ยวัตถุดิบเข้ามาในนี้ใช่ไหม พวกปล่อยลอยก็จะเป็นลักษณะแบบว่า น้ำจะแบบลอยลงไปเรื่อยๆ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 น้ำก็ไหลมาเนี่ยเติมมาวัตถุดิบก็ลอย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 พวกหินพวกตะกรวดก็จะตกลงอยู่ข้างล่าง ตกลงข้างล่าง นี้ก็จะได้พวก วัตถุดิบที่ไม่มีการปนเปื้อนแล้วแยกออกมาแล้วก็ <coughs> เนี่ยจะทำความสะอาดโดยเมื่อมันเต็มก็จะปล่อยออกปล่อยทิ้งพวกเศษหินเศษตะกรวด ต่อไปการทำความสะอาดโดยใช้อุลตราโซนิก เป็นการใช้คลื่นความถี่ ทำความสะอาดแบบ วัตถุดิบที่เปราะบางมากเช่นพวกสตรอเบอรี่เชอร์รี่ผักชี น่าจะเป็นคลื่นที่ใช้สั่น อาจารย์ไม่ได้ลงรายละเอียดมาก ก็คือวัตถุดิบจะเข้าไป แล้วก็สั่น สั่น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 แบบ ความถี่สูงๆหน่อย เพื่อให้ วัตถุดิบสะอาด ต่อไปสรุปข้อดีข้อเสีย แบบเปียกและแบบแห้งที่การใช้ทำความสะอาดก็คือ แบบแห้งจะมีค่าใช้จ่ายต่ำ วัตถุดิบ ผิวมันจะแห้ง ทำความสะอาดในโรงงานง่าย และผลกระทบจากปฏิกิริยาเคมีและจุลินทรีย์ต่ำ แต่ข้อด้อยมันคือมันมีฝุ่นละออง จากการทำความสะอาดเนี่ยฝุ่นละอองเยอะๆทำให้อาจจะเกิดการระเบิดได้ แล้วก็ความเสียหายของวัตถุดิบมีสูง เพราะมันกระแทกกลิ้งไปกลิ้งมา แบบเปียก ก็คือกำจัดดินที่ติดแน่นได้ดี พวกพืชหัวพวกเนี้ย แล้วก็ความสามารถใช้ความร้อน และน้ำยาฆ่าเชื้อร่วมด้วยได้ ไม่มีฝุ่นและเสียหายต่ำ แต่ข้อด้อยมันคือเร่งปฏิกิริยาเคมีเพราะมันมีน้ำเป็นตัวนำพา เป็นตัวเร่ง ให้เกิดปฏิกิริยาเคมีและจุลินทรีย์เจริญได้ง่าย <coughs> ค่าใช้จ่ายน้ำสูง มีน้ำทิ้งมาก และค่าใช้จ่าย พวก การทำให้วัตถุดิบแห้งอีกเพิ่มมาอีก และการฆ่าเชื้อ ในการทำความสะอาดอุปกรณ์ฆ่าเชื้ออุปกรณ์เนี่ยทำได้ยาก ต่อไปการคัดแยกและการแบ่งเกรด ส่วนมากจะคัดแยก ด้วยคุณสมบัติทางกายภาพ ที่วัดได้นะหลักๆ วัตถุประสงค์ ของการคัดแยกและการแบ่งเกรดก็คือ วัตถุดิบที่ทำให้เหมาะสมต่อการใช้เครื่องจักรในกระบวนการแปรรูปในขั้นต่อไปก็คือ ให้มันเหมาะสมต่อการแปรรูปขั้นต่อไป มีความจำเป็น และก็ ในกระบวนการให้ความร้อนคือมันจะได้สุกสม่ำเสมอแบบมีเท่า มีลักษณะมีรูปร่างมีขนาดมีเท่ากันตลอด การแปรรูปจะได้เป็นไปได้ง่ายและเหมือนกันทั้งรายการผลิต ต่อไปเพื่อให้เกิดความสวยงาม มีราคาที่ขายต่างกันได้ ใช่ ก็คือแปรรูปออกมาปุ๊บมีลักษณะที่สวยงาม ราคาก็เพิ่มขึ้น ต่อมา ความเสียหายของวัตถุดิบที่มาจากการแบ่งเกรดจะมีมาจาก2สาเหตุก็คือตกหล่น อันนี้ต้องน้อยกว่า 5% แล้วก็ <coughs> การกระทำของพนักงาน พวกสูตรพวกอะไรนี่ก็ไอ้ไนท์คงอธิบายหมดละ การคัดแยกโดยเครื่องจักรกล คัดแยกโดยน้ำหนัก นี่เป็นแอปเปิล ก็จะคือจะมีบล็อกของเขาอะบล็อกว่าลักษณะประมาณนี้น้ำหนักจะประมาณนี้ ลงมาชั่งปั๊บ แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆแยกแยกแยกไปวันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ก็จะเดี๋ยวจะไปแยก แต่ถ้าแยกขนาด ก็คือ ประสิทธิภาพมันจะขึ้นอยู่กับการกระจายตัวของรูปร่าง ของวัตถุดิบนั้นๆ แล้วก็ ธรรมชาติของวัสดุที่ใช้ทำตะแกรง ความถี่ของการสั่นและการหมุน และการอุดตันของตะแกรง ไม่ให้เกิดการอุดตัน วัตถุดิบที่มีขนาดเล็กเช่นพวกผงแป้งเนี่ย ก็จะมีสูตรที่ไนท์มันสอนนั่นแหละ นี่อันนี้จะข้ามไปเลยนะ พวกเครื่องร่อนแป้ง เพราะไนท์มันสอนหมดแล้ว การคัดแยกตามขนาด เครื่องคัดแยกตะแกรงแนวราบ ก็คือเหมือนตอนแรกเลยฟีดอาหารลงไป เครื่องเนี้ยก็จะสั่น สั่นสั่นหมุนหมุนหมุนสั่นแล้วก็ออกมาตามขนาดจะมีช่องที่เป็นตะแกรง ลักษณะมีหลายขนาด ต่างกันไป อันนี้เราต้องควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมค่า AW และความชื้นในอากาศ เพราะไม่งั้นถ้าแบบอาหารเป็นผง เกิดเป็นก้อนอย่างเงี้ย ก็จะทำให้แยกกันได้ไม่ดี อันนี้ก็ แยกตามขนาด เครื่องคัดแยกแบบถัง แบบจุดศูนย์กลางร่วมกันอนุกรมขนาน เดี๋ยวจะไปพูดต่อไป นี่แบบอนุกรม นี่แบบอนุกรม ก็คือ อาหารใส่ลงไปปุ๊บ จะหมุนแยก แล้วหล่นลงมาขนาดหนึ่งละ แต่ขนาดนี้ไอ้ขนาดของ ที่อยู่ในกรงล้อเนี่ยที่ใหญ่กว่าหรือเล็กกว่าก็จะออกมาอย่างนี้เอ้ยที่ใหญ่กว่า อยู่ข้างในเนี่ยก็จะออกมานี้ไอ้ส่วนที่เล็กก็จะลงมาเล็กอีก เล็กอีกเล็กลงไปอีกถ้าเล็กกว่าอีกของขนาดกลางเนี่ยก็จะหล่นลงมาอีกแล้วก็ออกไป แล้วก็จะลงมาเล็ก ที่หล่นลงมานี้ เล็กกว่าไอ้ตัวนี้อีกก็จะหล่นลงมา ไอ้ที่ขนาดนี้ก็จะไหลออกไปก็คือแยกเป็นชั้นๆชั้นๆไป อันนี้ก็คือแบบอนุกรมแต่ถ้าแบบขนานก็คือมีอันเดียวแยกได้ทุกอันเลย มีวงล้อเดียวแยกได้ทุกอัน ก็คือ จากใหญ่ ใหญ่สุดจะอยู่ข้างในก็คือแยกได้ใหญ่ออกมา กลางจะออกมาแล้ว อันนอกสุดจะเป็นอันเล็กที่สุด นี้ก็ เป็นแบบจุดศูนย์กลางร่วมกันก็คือ เป็นแท่งเดียวแต่มี ช่วงที่ยาวเนี่ยแต่ช่วงขนาดที่แตกต่างกันเป็นแบบแนวยาว เล็ก กลางใหญ่ เหมือนกัน เล็กๆก็จะร่วงมาก่อน กลางก็ ร่วงลงมาใหญ่ก็จะร่วง ลงมาแล้วถ้าใหญ่กว่าก็จะออกไปตรงนี้ นี่ก็จะเป็นเครื่องที่ ใช้จุดศูนย์กลางร่วมกัน ก็คือเหมือนกันกับอันนี้แหละ เดี๋ยวอันนี้ เป็นแท่งเดียวที่แยกไปเรื่อยๆ ตามขนาด นี่ก็แบบร่วมกันแบบอนุกรม ก็คือลงไป แยกออกมาขนาดหนึ่งแยกมาขนาดหนึ่งแล้วนี่ก็ไหลลงมาอีกขนาดหนึ่ง ก็คือในเครื่องเดียวจะมี วงล้อหลายวง หลายขนาดไม่ใช่หลายวงหลายขนาด อันนี้การคัดแยก แบบที่เป็นลูกกลิ้งปรับได้ก็คือ มันจะเป็นลักษณะแบบว่า จากห่างลงไปชิดลงเรื่อยๆก็คือตามขนาดมันเลย ห่างมากก็ใหญ่ ลงไปตามเซนติเมตรของมันเล็กลงเล็กลง ใช้กับพวกส้มแอปเปิลผลไม้ทรงกลม มันจะลงตามความห่างของเหล็กโอเคนะ การคัดแยกรูปร่าง ก็จะเป็นพวก แยกส่วนมากจะแยกพวกชนิดที่มันน้อยๆออกเช่นถั่วแดงมีน้อยในถั่วเขียวเนี่ย มันก็จะเป็นบล็อกของถั่วแดง เพื่อแยกถั่วแดงออกมาไหลลงออกมาถั่วเขียวก็ยังอยู่ในนี้ ประมาณนี้ การคัดแยกตามลักษณะที่ปรากฏจะเป็นเครื่องสแกน ก็คือสแกนถ่าย ด้วยคอมพิวเตอร์ มีสีไหนเครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะอ่านปุ๊บแล้วก็แยกตามขนาดประมาณนี้ที่เราต้องการสีที่เราต้องการ การถ่ายนี้ก็จะถ่ายด้วยคอมพิวเตอร์ เนี่ยลักษณะก็เป็นแบบว่า คล้ายเซ็นเซอร์ อาหารลงมา นี่ก็จะเป็นแสง ก็คือ มีคอมพิวเตอร์เนี่ยถ่าย มีคอมพิวเตอร์ถ่ายเซ็นเซอร์พัว แสงประมาณลักษณะอาหารประมาณนี้ลมตรงนี้ก็จะพ่น โผล่ออกมา เราต้องการสีนี้ลมก็จะพ่นโผล่ออกมา สมมติถ้าไม่มีอันนี้คอมพิวเตอร์ผ่านไปก็จะไหลลงมาเลยลมก็จะไม่พ่น นี่ก็เหมือนกัน เหมือนกันเลย ลมพ่นเหมือนกัน เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ลมพ่น อันนี้เป็นแบบ คืออันนี้เลื่อนเข้าเลื่อนออก น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อไป แยกโดย แรงลอยตัวหรือว่าความหนาแน่น ก็คือ น่าจะลอยตัวก็คือแบบอันไหนลอย ได้ดีก็จะถูก อันนี้อาจารย์ไม่ลงรายละเอียดก็เลยไม่ค่อยรู้ น่าจะแบบว่า อันไหนความหนาแน่นน้อยก็จะลอยได้ดีลอยสูงอย่างเงี้ย อันไหนที่น้อยที่มากความหนาแน่นมากก็จะ ติดกับผิวน้ำเลยอะไรประมาณนี้ มันก็แยกออกมา การคัดแยกโดยวิธีอื่น ไฟฟ้าสถิต ก็คือ วัตถุดิบต้องมีรูปร่างกลม จะนำไฟฟ้าน้อยกว่า เพราะ น้อยกว่าวัตถุดิบที่มี รูปร่างที่เรียว หรือว่าเป็นแหลม แล้วก็ ความแตกอาศัยความแตกการคัดแยกโดยอาศัยความแตกต่างของคุณสมบัติของผิวก็คือ มีความหยาบ มีความเหนียว อะไรประมาณนี้